หากเราปราศจากการให้อภัยกัน แล้วชีวิตจะเป็นอย่างไร ทุกท่านเห็นด้วยไหมครับว่า หากว่าในชีวิตของเราปราศจากการให้อภัยกัน จิตใจของเราเองจะวนเวียนอยู่กับการคิดเอาคืน ความอาฆาต ความพยาบาท ความแค้น ต้องทนทุกข์ระทมกับความคิดลบ ความเจ็บปวด อย่างไม่มีที่สิ้นสุด หาความสุขไม่ได้เลย การให้อภัยคือการปลดปล่อยความไม่พึงพอใจ ความโกรธเกลียด ความเครียดแค้น ซึ่งเป็นพลังงานด้านลบที่คอยทำร้ายเรา โดยใช้หลักเหตุผลของความเข้าใจ และเห็นอกเห็นใจ เวทนาคนที่ทำร้ายคนอื่น หรือสงสารกับการกระทำ ความคิดของคนที่ทำร้ายเรา ฟังดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ ทำไมเราจึงต้องไม่คิดแค้นชิงชัง หรือว่าหยุดแก้แค้น หยุดการเอาคืน กับคนที่ทำให้เราเจ็บปวดด้วย แล้วคนพวกนั้นสมควรได้รับการให้อภัยหรือเปล่า ความโกรธนั้นเมื่อเกิดขึ้นในใจของเราแล้ว ก็ง่ายที่เราจะเห็นคนอื่นเป็นศัตรู เพียงเพราะเขาคิดไม่เหมือนเรา และเมื่อความโกรธเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็มักจะมีเหตุผลต่างๆนานา มารองรับว่า สมควรแล้วที่เราต้องโกรธ ความโกรธนี้มันฉลาดครับ มันจะไม่ยอมอยู่นิ่งเฉย และมันจะพยายามหาเหตุผลมารองรับ ว่าความโกรธนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ความโกรธเป็นสิ่งที่ชอบธรรม ดังนั้นเมื่อมันเป็นความชอบธรรม การที่เราโกรธ เราก็จะรู้สึกว่า เราสามารถทำร้ายคนอื่นทั้งทางกายวาจาและใจได้อย่างไม่รู้สึกผิด เพราะว่าเรานั้นเป็นฝ่ายถูก คนอื่นเป็นฝ่ายผิด เมื่อเราเป็นฝ่ายถูกแล้ว เราจะทำอย่างไรกับฝ่ายผิดก็ได้ นี่เองจึงเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความรุนแรงที่เกิดขึ้น แต่ละฝ่ายต่างก็มีเหตุผลว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะโกรธและทำร้ายผู้อื่น เพราะตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำ เป็นฝ่ายที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ถ้าเราไม่ดูใจของเรา เมื่อเราถูกทำร้ายด้วยความรุนแรง เราก็จะตอบโต้ด้วยความรุนแรงเช่นกัน เราไม่พอใจที่คนอื่นมาทำร้ายเรา แต่เรากลับทำเช่นนั้นกับผู้อื่น แล้วเราจะต่างจากคนที่ทำร้ายเราตรงไหนครับ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกที่ เราจึงหาความสงบสุขกันไม่ได้เลย การจัดการกับความโกรธที่เกิดขึ้นในใจเราเป็นเรื่องสำคัญครับ การที่เราจะจัดการกับมันได้ สิ่งแรกที่เราจะต้องมีก็คือสติ เพราะสติทำให้เรารู้ทันอารมณ์ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจของเรา และไม่ทำให้เรากลายเป็นยักษ์เป็นมาร เหมือนกับคนที่เราเกลียด และถ้าเรารู้จักการให้อภัย เราก็จะสามารถระงับความโกรธได้ เมื่อเรามีสติและใช้ปัญญาไตร่ตรองให้ดีแล้ว จะพบว่ามนุษย์ไม่ใช่ศัตรูของเรา ความโกรธ ความเกลียด ความโลภ ที่ชักนำให้เขาลงมือทำร้ายเรา ไม่ว่าจะทางกายหรือทางใจ นั่นแหละคือตัวการที่แท้จริง ถ้าเราปล่อยให้ความโกรธ ความเกลียด เกิดขึ้นในใจของเรา เราเองก็จะเป็นเหมือนคนที่มาทำร้ายเรา เพราะเราก็ต้องใช้ความรุนแรงกับเขา ถ้าเราตระหนักถึงอานุภาพของความโกรธ ความเกลียด และความโลภแล้ว เราจะมองเห็นว่า แท้จริงคนเหล่านั้นก็เป็นเหยื่อเช่นเดียวกับเรา คือเป็นเหยื่อของอารมณ์ เป็นเหยื่อของความโกรธ เป็นเหยื่อของความเกลียด และความโลภ ซึ่งจะชักนำให้พวกเขาไปเจอกับความทุกข์ หรือต้องรับกรรมที่ทำเอาไว้ ยิ่งทำสิ่งเลวร้ายมากเท่าไหร่ ก็ต้องพบกับความเดือดร้อนมากเพียงนั้น เมื่อเรามองในแง่นี้แล้ว คนเหล่านั้นคือคนที่น่าสงสารนะครับ ขณะเดียวกัน เราก็ควรเปิดใจให้กว้าง ลองมองในด้านดี หรือความดีของเขาด้วย เพราะความโกรธมักจะทำให้เราเห็นอีกฝ่ายหนึ่งเป็นศัตรูที่เลวร้ายไปหมด แต่ถ้าเรารู้จักให้อภัย เราก็จะพบว่า มนุษย์สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ การให้อภัยสามารถที่จะช่วยทำให้ทั้งเราและเขาหลุดพ้นออกจากนรก นรกที่พูดในที่นี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับคนที่ตายแล้วนะครับ แต่เกิดขึ้นกับคนที่ยังอยู่ นั่นก็คือนรกแห่งความพยาบาท ซึ่งเผาผลาญจิตใจของผู้คนอยู่ตลอดเวลา คนที่ยิ่งมีความเกลียด ยิ่งมีความโกรธในใจมากเท่าไหร่ ก็ยากที่จะมีชีวิตอย่างเป็นสุขได้ ดังนั้นหากเราสามารถรู้เท่าทันความโกรธ และสามารถก้าวข้ามความโกรธได้ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยครับ ปัจจุบัน วัฒนธรรมแห่งความรุนแรงกำลังแพร่ระบาดมากในสังคมไทย และขยายออกไปทุกที่ จะเห็นได้ว่าเพียงแค่มีความคิดที่ไม่เหมือนกัน ก็สามารถที่จะโจมตีใส่ร้ายคนที่เห็นต่างได้ ทั้งที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน ในสถานการณ์เช่นนี้จำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราไม่ควรมองคนอื่นว่าเขาทำผิดหรือถูกเท่านั้น แต่เราควรตั้งสติ และย้อนกลับมาดูที่ใจของเราเองด้วย ว่าเราวางใจไว้ถูกหรือเปล่า หรือว่าใจของเราก็วางไว้ผิดเหมือนกัน คือเต็มไปด้วยความโกรธความเกลียด ดังนั้น เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีสติ รู้เท่าทันตัวเอง แม้เราจะให้อภัยคนที่คิดต่างจากเรา หรือคนที่ทำร้ายไม่ได้ แต่อย่างน้อย เราควรมีความอดทน มีความใจกว้าง ยอมรับความแตกต่าง เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับคนที่ไม่ใช่พวกของเรา แม้เขาจะคิดต่างจากเรา แต่เราก็ควรเรียนรู้ที่จะอยู่กับพวกเขาให้ได้ เพราะเขากับเราจะต้องอยู่ด้วยกันไปอีกนาน ที่จริงแล้ว อย่าว่าแต่คนที่คิดต่างจากเราเลยครับ แม้ตัวเราเองก็ยังคิดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา บางทีก็คิดขัดแย้งในตัวเอง ถ้าเราโกรธเกลียดคนที่คิดต่างจากเรา เราก็ควรเกลียดตัวเราด้วย เพราะเราเองก็คิดกลับไปกลับมา มีความคิดที่แตกต่างไปอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน ถ้าเรายังต้องอยู่กับวัฒนธรรม ความรุนแรงแบบในปัจจุบันนี้ เราต้องสู้กับความโกรธ ความเกลียด คือเราต้องใช้สติ รู้จักการมีเมตตา และให้อภัย ไม่เช่นนั้นแล้ว วัฒนธรรมความรุนแรงก็จะแผ่ขยายไปทุกที่ จึงเป็นหน้าที่ของทุกคนโดยเฉพาะพวกเราชาวพุทธนะครับ ที่จะต้องช่วยกันหยุดยั้งความรุนแรง ไม่ใช่แค่รักษาตัวเองให้ดีเท่านั้น หน้าที่ของเรามีอยู่สองอย่างก็คือ อย่างแรก พัฒนาตนเองให้เกิดปัญญาจนพ้นทุกข์ อย่างที่สองก็คือ ทำให้สังคมเจริญงอกงาม มีสันติสุข เพราะการประพฤติปฏิบัติธรรมในศาสนาพุทธนั้น ไม่ได้หมายความแค่การทำความดี รักษาตนเฉพาะในห้องพระหรือในครอบครัวเท่านั้น แต่ต้องสามารถนำเอาธรรมะนั้น มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ในทุกหนทุกแห่งได้ จะใช้ในที่ทำงานก็ได้ บนท้องถนนก็ได้ นั่นคือเราสามารถที่จะนำหลักธรรม ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ การให้อภัยนั้น ไม่ใช่เป็นการลบเลือนความทรงจำอันเลวร้าย หรือทำใจให้ลืมเหตุการณ์ หรือสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวดนะครับ แต่เป็นการรับรู้และอยู่กับมัน อย่างเข้าใจถึงสิ่งที่ได้เกิดขึ้นกับเรา การให้อภัยเป็นการนำตัวเองเข้าไปสู่ กระบวนการฟื้นฟูด้านจิตใจ เป็นการปลดปล่อยให้ใจของเราเป็นอิสระ จะเป็นการยกระดับจิตใจของเราขึ้นมา และนอกจากนั้นแล้ว เรายังจะสามารถที่จะปลดปล่อย ความโกรธ ความเกลียด และความเครียดแค้นชิงชัง ให้ออกไปจากใจของเราได้ด้วย นอกจากที่เราจะฝึกให้อภัยผู้อื่นแล้ว เราก็จะต้องไม่ลืมในการให้อภัยตัวเองด้วยนะครับ บางคนอาจจะเคยรู้สึกผิด ถึงขนาดที่คิดว่า ชาตินี้คงไม่มีวันให้อภัยตัวเองได้ ในความเป็นจริงแล้ว ทุกคนต้องเคยเผชิญกับความผิดพลาด อย่างน้อยก็สักครั้งหนึ่งในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในด้านการเรียน การงาน หรือว่าด้านความรัก เพราะธรรมชาติของคนเรามักจะมีความคาดหวังอยู่เสมอ โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้ เราอยู่ท่ามกลางสังคมแห่งการแข่งขัน และยังต้องแบกรับความกดดันต่างๆ จากคนรอบข้าง เมื่อเราทำอะไรไม่ได้ดังตั้งใจ ความรู้สึกผิดก็จะมีอยู่ในใจของเรา อย่าลืมนะครับว่า การให้อภัยเปรียบเสมือนเครื่องมือ ที่คอยช่วยเราให้เผชิญหน้ากับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีต และยังเป็นแรงผลักดันให้เราได้เรียนรู้ที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า หากว่าเราสามารถให้อภัยคนที่ทำผิดต่อเราได้ นั่นแสดงว่าเรากำลังเรียนรู้การให้อภัย และรู้จักการปล่อยวางความผิดที่เกิดขึ้นมาในอดีต ซึ่งเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เราต้องอาศัยทั้งความเข้มแข็งและความกล้าหาญ กล้าที่จะให้โอกาสผู้ที่เคยทำผิดพลาด กล้าที่จะให้โอกาสตัวเอง ตั้งสติให้ดีครับ แล้วปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากอารมณ์ความรู้สึกผิด ความโกรธ ความทุกข์ ความผิดหวัง ในเรื่องต่างๆที่เราได้เคยทำผิดพลาดเอาไว้ อย่าลืมนะครับว่า การให้อภัยไม่ได้แปลว่าเราต้องลืมเรื่องทั้งหมดที่ผ่านเข้ามา แต่ว่าเรากำลังจะเรียนรู้และอยู่ร่วมกับมัน แบบไม่ทำร้ายใคร ให้อภัยไม่ใช่การลบล้างอดีต แต่เป็นโอกาสให้เริ่มต้นใหม่ โดยใช้ประโยชน์จากความผิดพลาดที่ผ่านมาต่างหากครับ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร ท่านเคยให้โอวาทไว้ว่า คนที่ไม่ยอมให้อภัย คือคนที่กอดหมาเน่าไว้ แล้วคร่ำครวญว่าเหม็นเหลือเกิน น่าสมเพช น่าสมน้ำหน้า การให้อภัยจึงเป็นการล้างใจขั้นสูง ที่น่าปฏิบัติอย่างยิ่ง